TF เจ้าพลังนะครับ85นิ่มๆนะครับ เจ้าพลังนะครับไม่ใช่เจ้าโลก ลูกค้ามาซ่อม ในอาการไม่ติดมีแรงอัดนะครับ สาเหตุนะครับเกิดจาก หลักนะครับ หลักยึดเสื้อสูบมีปัญหานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นแบบไหน ครับดูนะครับเนี่ย น็อตทำมาหมดนะครับ4ตัว สลักมันมีปัญหานะครับ เนี่ย3ตัว4ตัวทีนี้หลักมันไม่ตรง1นะครับ2เนื้อเหล็กตรงเนี้ยมันไม่เท่ากัน ขอบนี้กับที่เราทำไม่เท่ากันครับ มันทำให้อากาศเนี่ยแลบเข้า นะครับแลบเข้าหรือออกนะครับ ไปในห้องเผาไหม้นะครับ พอเข้าห้องเผาไหม้เยอะๆนะครับ เกิดอะไรขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อครับ พออากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้เยอะๆนะครับทำให้แหวนตายนะครับ เนี่ยที่เอาออกมาเนี่ยหักหมดเลยนะครับ มันตายติดนะครับทำให้เครื่องมีแรงอัดจริงครับ รอดอยู่2แหวนที่เหลือเรียบร้อยครับแหวนตัวที่1มีปัญหา2มีปัญหานะครับ3 4เนี่ย ขยับได้ครึ่งหนึ่ง สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็คือเขม่าเข้าไปจับนะครับ ดูเขม่าเนี่ยครับ เข้าไปจับทำให้การขยับตัวของแหวนเนี่ยไม่ดี ทำให้เครื่อง